ยตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจะแต่ท่านเอาอะไรเอาขันธ์แล้วมาแตะอุปาทานขันธ์แล้วมาอะไรอายตนะธาตุสัจจะจบละ วิธีท่องง่ายดีไม่ยาก แล้วไปวันไหนเราก็ไม่ลืมถ้าไม่ลืมเรางงเลยเอ๊ะ มิสกะอะไรบ้างจำไม่ได้ นะครับ หรือสัพพะอะไรไม่ได้อ๋อมิสกะมีเจ็ดเหทิ กรรมออกเหทิพละอินชัยราชามะ เนี่ยท่องง่ายนะแล้วแต่ท่านนะว่าถ้าจบแล้วท่านจะศึกษาในจุลโทก็ได้ หรือกล้าหันชันชัย ปฏิจจสมุปบาท ญาณสิบหกสมถะวิปัสสนาก็ได้ แต่ก็ดีนะ ฐานสองหมวดทำให้เราศึกษารู้แนวทางปฏิบัติที่ถูกที่ผิดเป็นอย่างไรสมถะเป็นไรสมาธิเป็นอย่างไรเราจะได้เข้าใจ หรือกล้าหาญกว่านั้นเลยคัมภีร์มหาปัฏฐานไปเลยให้รู้แล้วไม่รอด ไม่ได้รู้แล้วรู้รอดนะรู้แล้วไม่รอด <laughs> อ่ะเรามาดูคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งชื่อว่าอะไรนั่นเอง อาชัต ติการูป นะครับกับอะไรครับ กับ รูปภายนอกเรียกว่าอะไรนั่นเอง พาหิ ระรูป อาชติกรูปได้แก่รูปที่อยู่ภายใน ภายใน คราวนี้มาดูความเข้าใจก่อน ไม่ใช่ว่ารูปที่อยู่ภายในตัวเรานะ แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าอะไรรูปอยู่ภายในตัวเรา ความจริงรูปทั้งหมดอยู่ในตัวเราหมดป่ะ ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นอ่าคราวนี้รูปภายในคราวนี้เขาเขียนว่ามิใช่อะไร มิใช่รูป ที่อยู่ ภายในคนในสัตว์ แต่ท่านมุ่งหมายเลยครับ แต่มุ่งหมาย รูปที่สามารถ เชื่อมโยงกับรูปภายนอกได้ กับสิ่งภายนอกได้ อาถามว่า ในเมื่อไม่ใช่รูปภายในอ่ะจริงๆรูปยี่สิบแปดก็คือตัวเราทั้งหมดแหละ แต่คำว่าอจิตตกรูปได้แก่รูปที่ไม่ใช่อยู่ภายในคนในสัตว์ แต่หมายถึงรูปที่สามารถเชื่อมโยงกับสิ่งภายนอกได้ ถามว่ารูปของเราทั้งหมดที่เชื่อมโยงกับรูปภายนอกได้มีกี่รูป อืม ห้ารูปป่ะก็ห้ารูปเท่านั้นน่ะ ที่สามารถเชื่อมโยงภายนอกตาเชื่อมโยงภายนอกได้ไหม รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์เพราะฉะนั้นคำว่าอจิตตกรูปหมายถึงรูปที่มุ่งหมายอะไรเท่านั้น เชื่อมโยงกับสิ่งภายนอกจึงเรียกว่ารูปภายในแต่ไม่ใช่รูปที่อยู่ภายในสัตว์ คนละอย่าง เมื่อ มุ่งหมายรูปที่สามารถเชื่อมโยงกับสิ่งภายนอกได้จึงมีกี่รูปครับ จึงได้แก่ อะไรนั่นเองภาษาทรูปอะไร ภาษาทรูปห้า เท่านั้น ก็คือจักขุประสาท เชื่อมโยงกับอะไรได้ อะไรครับรูปารมณ์ นั้นจักขุประสาทจึงเป็นภายใน ภายในนับตรงที่เชื่อมโยงกับภายนอกได้เท่านั้นนะ โสตประสาท เชื่อมโยงกับอะไรครับ สัทธารมณ์ ฆานะประสาท เชื่อมโยงกับอะไรครับ คันธารมณ์ ชิวหาประสาท เชื่อมโยงกับร สารมณ์ และสุดท้ายคือกายะ ประสาท เชื่อมโยงกับ โผฏฐัพพารมณ์ ก็คือเชื่อมโยงกับมหาภูตรูปสามหรือสี่ เชื่อมโยงได้สามหรือสี่ครับสามเท่านั้น คือเชื่อมโยงกับอะไรเท่านั้นดิน ลมไฟ เพราะฉะนั้นคำว่าอจิตตกรูปคือรูปที่สามารถเชื่อมโยงได้ส่วนภายรูปคือรูปที่ทำไม ที่ไม่สามารถทำไมครับ เชื่อมโยงกับสิ่งภายนอกได้ นี่ครับออกมาคู่ที่หนึ่งแล้ว ทำให้เราเข้าใจส่วนใหญ่เข้าใจอจิตตกรูปรูปภายในท่องอย่างเดียวรูปภายในรูปภายใน แต่ต้องมุ่งหมายว่ารูปภายในเชื่อมโยงกับภายนอกถึงเรียกว่ารูปภายใน มีข้อถามไหมเนาะ คราวนี้เรามาดูคู่ที่สอง คู่ที่สองคืออะไรนั่นเอง วัตถุ รูป กับอะไรครับอะ วัตถุรูป วัตถุรูปหมายถึงรูปที่สามารถเป็นที่อาศัยเกิดของจิตและเจตสิก คำว่าวัตถุรูป คือ รูป เป็นที่อาศัยของ เกิดของอะไรนะเกิดของ จิต และเจตสิก ท่านกายไหมครับจิตเจตสิกจะเกิดเองได้ป่ะ ได้ไหมไม่ได้ต้องอาศัยอะไรเกิดหมด วัตถุ ถ้าไม่มีวัตถุจิตเจตสิกเกิดไม่ได้นะ เพราะจิตเจตสิกต้องเกิดตามวัตถุ และวัตถุเหล่านี้จักขุโสตฆานชิวหากายะเว้นหัวใจอย่างเดียว เป็นเหตุให้จิตเจตสิกเกิดนะ และเป็นเหตุให้เกิดแบบตามกรรมที่ทำไว้ใช่หรือเปล่า จักขุโสตฆานะชิวหากายะ เป็นเหตุให้จิตเจตสิกเกิดและจิตเจตสิกที่อาศัยจักขุโสตะเป็นต้นเนี่ยเป็นจิตเจตสิกฝ่ายวิบากที่เคยทำกรรมใช่ไหม ใช่เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรของเราอยู่ที่จักขุวัตถุทั้งหมดใช่หรือเปล่าห้าวัตถุ มันเจ้ากรรมนายเวรอยู่อะไรตาหูจมูกลิ้นกาย ใจไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรใจนั่นแหละทำกรรมใหม่ เพราะฉะนั้นเราทำกรรมใหม่ต้องผ่านทางไหนหมดใจ ส่วนห้าวัตถุเป็นทวารรับอะไรหมดวิบากเก่า เพราะฉะนั้นเวลาเกิดทวารทางตาต้องไหลใจลงไปในในใจไหม ใช่ป่ะ การเห็นทางตาเป็นวิบากแต่อโยนิโสใจเลยทำกรรมใหม่ ต่อไปใจทำกรรมใหม่ท่านก็ได้อะไรไม่ดีผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายอีก แต่ถ้าเราโยนิโสดี ตรงชวนะที่หะไทยทำงาน เมื่อนั้นก็จะได้เกิดกุศล เพราะฉะนั้นวัตถุรูปคือรูปเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิก จักขุวัตถุ เป็นที่ อาศัยเกิดของ ของอะไรครับ จักขุวิญญาณนะป่ะ ก็คืออะไรนั่นเอง จักขุ วิญญาณและอะไรครับจักขุวิญญาณสองเนาะทั้งดีและ ไม่ดีพร้อมทั้งสหธรรมคือนามขันธ์สามหรือเปล่า เพราะจักขุวิญญาณเป็นวิญญาณขันธ์มะ เป็นอะไรนั่นเอง เป็นวิญญาณขันธ์ เมื่อนั้นต้องสัมปยุตด้วยนามขันธ์สามมะ ก็คืออะไรนั่นเองสัพพะ จิตตะ สาธารณะเท่าไหร่ เจ็ดก็คือ มีขันธ์ไหนบ้าง สัญญาขันธ์ เวทนาขันธ์ และอะไรครับ สังขารขันธ์ แสดงว่านามขันธ์สี่ใช่ไหมครับตรงนี้ อาศัยอะไรเกิด จักขุวัตถุจักขุวัตถุเป็นขันธ์ไหนเนาะ เป็นรูปขันธ์ แสดงการเห็นอย่างเดียวเป็นขันธ์ห้าหรือเปล่า เป็น เป็นสัตว์บุคคลตรงไหน ไม่มีนิสัตตะนิชีวะสภาวาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล มันจึงไม่ต้องบอกแล้วเห็นหนอ ยังไงก็ต้องเห็น เพราะทำกรรมมา ไม่ต้องบอกเห็นหนอหรอก เห็นหนอไม่ช่วยอะไรได้เพราะกรรมเก่า ถ้าจะร้องร้องตรงหาใจดีกว่าไหม โกรธหนอดีกว่าอีกแต่ร้องไม่ไม่ร้องดีกว่า ถ้าร้องต้องร้องแบบสมศักดิ์ศรีเรียนพิธรรมมา ไม่ร้องโกรธหนอ ร้องอะไรโทมนัสสัสหคตัง ปฏิฆะสัมยุตตังอาสังขาริกัง ถ้าอยากเหนือกว่านั้นเอาพุทธพจน์พระองค์มาแสดงเมื่อจิตมีสโทสังก็รู้จิตมีสโทสังคำว่าสโทสังปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสามทีฆนิกายมหาวรรค ในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานพระองค์เรียกว่าจิตมีโทสะวะสะโทสัง ทำนองเดียวกัน คงไม่แสดงหมดนะ ตัวอื่นต้องแสดงไหมคงไม่ต้องนะจนกระทั่งเหลือตัวสุดท้ายคืออะไรครับกายะ วัตถุ เป็นที่อาศัยเกิดของอะไร กายะ วิญญาณจิตเท่าไหร่ สองบวกอะไรเข้าไปอีกสัพพะจิตตะสาธารณเจ็ด ก็เป็นนามขันธ์สี่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นเป็นวัตถุที่เกิดจากวิบากหรือเปล่า เป็นกรรมเก่าไหม กรรมเก่า แต่หัวใจเป็นกรรมใหม่ไหม กรรมใหม่ในนั้นมีกรรมอยู่ก็คือ หทัย วัตถุ นั้นหทัยวัตถุเป็นที่เกิดของจิตเจตสิกที่เหลือทั้งหมดใช่หรือเปล่า ใช่ไหม จิตมีทั้งหมดกี่ดวงเนาะ แปดสิบเก้าใช้ไปแล้วกี่ดวงเนาะ สิบดวงป่ะ นี่ไงสองสี่หกแปดสิบอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงไหน นี่ไงเราใช้ไปแล้วสิบดวงไงสิบดวงเล็กทวีสิบเปล่าล่ะ จิตมีแปดสิบเก้าถูกไหม นั้นจึงเอาแปดเก้าลบเท่าไหร่ สิบเหลือเท่าไหร่ เจ็ดเก้าไม่ได้ เพราะมีอารูปวิบากไม่ได้อาศัยหัวใจเกิด อารูปวิบากมันเกิดพรหมโลกเกิดแบบไม่ต้องอาศัยหทัย นั้นบุคคลใดที่เจริญฌานจนไปเกิดอารูปไม่มีหัวใจไม่มีตาหูจมูกไม่มีปโรโตโหสะ ไม่มีตาเห็นไม่มีหูได้ยินจึงไม่สามารถปฏิบัติวิปัสสนาอะไรได้เลย สมดังที่อาจารย์โพธิสัตว์สองท่านอาราลดาบททกดาบทพระองค์ตรัสว่าฉิบหายแล้วหนอ เพราะไปเกิดในภูมิที่เจริญวิปัสสนาไม่ได้ หลันหาไทยจึงเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเท่าไหร่ จิตเจ็ดสิบห้าเว้นอะไรออก เว้นทวิเท่าไหร่ก่อนสิบและอะไร อรูปต้องบอกชัดเจนว่าอารูปกุศลอารูปวิบากหรืออารูปกิริยา อารูปกุศลเกิดในมนุษย์ได้ไหม อารูปกุศลน่ะ อารูปกุศลเกิดในมนุษย์ได้ป่ะ ตอนอาจารย์ของโพธิสัตว์ตอนนั้นท่านได้อารูปกุศลก่อนนะป่ะ ท่านต้องได้อารูปกุศลก่อนนะป่ะ ท่านได้อารูปกุศลตายไปจากมนุษย์ถึงไปเกิดด้วยอารูปวิบาก แสดงอารูปกุศลเกิดในมนุษย์ได้ อารูปกิริยาเกิดมนุษย์ได้เปล่า ได้ก็เป็นพระอรหันต์ที่เจริญอารูปกิริยาไงแต่ตายแล้วท่านไม่มีอารูปวิบาก แสดงว่าอารูปมีอารูปกุศล อารูปวิบากอารูปกิริยาต้องเว้นเฉพาะอารูปวิบากเพราะรูปวิบากไปเกิดในอารูปแล้ว แต่อารูปกุศลเกิดในมนุษย์ได้ไหม ตัวอย่างท่านมาเจริญจนถึงเนวะได้ป่ะ อันนี้ตัวอย่างนั่นจริงไม่ได้หรอก ตัวอย่างว่ายังมีสมมติมนุษย์เจริญอารูปในมนุษย์ได้เปล่าล่ะ จะเดินได้ก็ต้องเรียกอารูปกุศล ตายไปเมื่อไหร่ต้องไปเกิดแบบอะไรอารูปวิบากงั้นเว้นแค่สี่ดวงแล้วต้องบอกว่าอารูปวิบากนะ เดี๋ยวเว้นอารูปเมื่อไหร่จะสะเทือนอะไรละกุศลและกิริยานะนั้นต้องเว้นอะไรเท่านั้นและอารูปอะไรเท่านั้น เพราะอะไรตรงนี้เขียนหน่อย เพราะอรูปวิบากทำหน้าที่ปฏิสนธิที่ไหน ปฏิสนธิที่อรูปภพป่ะอ่า งั้นจึงเว้นแค่อะไรครับ อรูปวิบากสี่เท่านั้นอ่าสี่ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ สี่ เขียนใหม่ดีกว่า เดี๋ยวคนที่อยู่ทางบ้านเห็นไม่ชัด อืม เพราะฉะนั้น คำว่าวัตถุจึงเป็นที่อาศัยเกิดของอะไรหมด จิตและเจตสิก ถูกไหมเนี่ยเป็นที่อาศัยเกิดเจตสิกทั้งหมดเลยครับ อันนี้มีข้อสงสัยไหมส่วนอาวัตถุคือรูปที่ไม่ใช่อาศัยเกิดของจิตเจตสิก นอกนั้นเป็นที่เกิดอาศัยจิตเจตสิกแล้วป่ะ ไม่ใช่เลย อาหารและรูปเป็นที่เกิดของจิตเจตสิกแล้วไม่ใช่งั้นอาวัตถุรูปคือ รูป ที่ ไม่ใช่ เป็น ที่อาศัยของ จิตและอะไรครับ เจตสิก คู่ที่สามคู่ที่สองจบแล้วมีท่านไหนสงสัยไหมเนาะ คราวนี้ไปคู่ที่สามเนาะ มาตรงนี้บ้างละ ทวาระรูป เป็นอะไรนั่นเอง เป็นทวาร หรือ เป็น ประตูก็ได้ครับ เป็นทวารหรือเป็นประตูเนาะ มี เจ็ดรูปด้วยกัน คือ ปราสาทรูปห้า เป็นประตู เปิด ให้รับวิบากใช่ไหม ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นประตูให้เปิดรับอะไรนั่นเอง วิบากนั้นตาเป็นประตูให้เปิดรับอะไร จักขุ โสตะเป็นทวารให้เปิดรับอะไร วิบากคือโสตวิญญาณนะฉะนั้นประสาทรูปห้าเป็นประตูเปิดให้รับวิบาก ส่วนกรรมใหม่เกิดจากการเคลื่อนไหวกายป่ะ คำพูดว่า ฉะนั้นการเคลื่อนไหวกายกับคำพูดเป็นกรรมใหม่ไหม งั้นกรรมใหม่ก็คือวิญญาณรูปสองป่ะ อ่างั้นจึงเว้นเจ็ดรูป วิญญัตรูปสองได้แก่ กายะ วิญญัต กับอะไรครับ วจี วิญญัต ถ้าเคลื่อนไหว อย่างวันนี้ท่านเคลื่อนไหวด้วยกุศลนะ เราเรียกกายวิญญาณนี้ว่ากายสุจริต ก็เป็นกุศล พูดจาไพเราะเป็นกุศลก็เป็นวจีวิญญัตที่เกิดจากกุศล แต่ถ้าเคลื่อนไหวกายทำร้ายคนอื่นหรือปาณาติบาตเป็นกายทุจริตด่าคนอื่นเป็นวจีทุจริตนั้นมีทั้งอะไรครับ สุจริตและอะไร และทุจริต นั้นคำว่าทวารหรือประตูไม่เหมือนกันนะ ถ้าพูดถึงวัตถุต้องมีกี่วัตถุ หก แสดงว่าปราสาทรูปห้าทำหน้าที่ทั้งวัตถุและเป็นประตูด้วยไหม เป็น อันเรามาดูครับว่า ขณะที่เราเห็นเนาะ วิถีจิต ยังไม่เคยเรียนเนาะ ยกเบาๆแล้วกันนะ ทะ ตี นะ ทะ ปะ ทวิ สามสารโวท ตถาภวัง พระนะทะมะ อันนี้ทางใจละ ในปัญจทวาร ชวนะยังเคลื่อนไหวกายไม่ได้นะ จริงๆเคลื่อนไหวกายต้องมาเคลื่อนไหวที่ มโนทวาร เช่นท่านเดินจงกรมเดินด้วยทางวิถีจิตไหนครับทางใจนะ ไม่ได้ทางตาหูเพราะตาหูแค่อะไรเห็นได้ยินได้กลิ่น จะเอาเห็นได้ยินได้กลิ่นมาเดินไม่ได้คนละเรื่อง แต่การที่ มีการเกิดตรงนี้คือวัตถุประสาทรูปห้าใช่ป่ะ ฉะนั้นประสาทรูปห้าจึงเป็นเหตุให้รับวิบากไม่ดีก็คือเท่าไหร่โคจรูปเท่าไหร่ปัญจารมณ์เท่าไหร่ ปัญจารมณ์มีกี่รูปครับ ห้านี่ไง ฉะนั้นตรงนี้เป็นประตูยัง ทวารเป็นประตูยัง เป็นไงเป็นประตูเป็นทวารฉะนั้นประสาทรูปห้าจึงเป็นอะไรครับประตู รับอะไรนั่นเอง รับวิบาก เรียกว่าอุปปัตติทวาร นี่ครับ หลังจากนั้นทำกรรมใหม่ด้วยมโนทันทีนะ มันเร็วมากเลยอะ คราวนี้มาตรงนี้ ถามว่าตรงนี้การเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ใช่เปล่าเนาะ ใช่ไหม ถ้าชวนะ เป็นกุศลล่ะ ก็เป็นกายสุจริตหรือกายทุจริต สุจริต ถ้าชวนะเป็นโทสะเคลื่อนไหวกายก็เคลื่อนแบบกายทุจริตเพราะฉะนั้นตรงนี้วิญญาณรูปสองเกิดตรงนี้ป่ะ ตรงชวนะนะ ไม่ได้เกิดตรงวิบากงั้นตรงนี้เกิดอะไรครับ กายะ วิญญัต และอะไรนั่นเอง แต่เวลาพูดคำไม่ดีเราพูดตรงชวนะนะ หรือเราทำปาณาติบาตก็เกิดตรงชวนะเนี่ยแหละ ฆ่าสัตว์ก็ตรงชวนะ ฉะนั้นตรงนี้คือประตู เป็นการเคลื่อนไหวเกิดกรรมป่ะ กรรมเรียกว่ากรรมะ ทวาร เป็นอะไรนั่นเองเป็นประตู หรือเป็นทวารที่ทำให้เกิดกรรมใหม่ เพราะฉะนั้นคำว่าทวารหรือประตูจึงมีเจ็ดประตู ก็มีอะไรนั่นเอง วิบากห้า กับกายวิญญัตกับวจีวิญญัต ฉะนั้นคำว่าทวารรูปรูปที่เป็นประตูเปิดมีอยู่ นะครับก็คือ รูปเปิดวิบากห้าประตู รูปที่เกิดกรรมใหม่ก็มีสองก็คือกายวิญญัตและวจีวิญญัต มีข้อสงสัยนี้ไหมน้อง เดี๋ยวเราจะไปคู่ที่สี่มีใครสงสัยไหมครับ ตอนนี้เอาสักครึ่งหนึ่งห้าคู่ก่อนแล้วกันนะสี่แล้วก็ห้า เรามาเล่าเรื่องราวในพระสูตรต่อ มีข้อถามไหมฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตลบ คู่หนึ่งคู่สองก่อนแล้วกันนะ